มื้อนี้ละมาเฮ็ดอันหญ้าหวานผัดน้ำมันหอยจ้า เก็บมาแล้วเฮาก็เอามากินเนาะ เฮาก็ซ่อมเอาเบอแก่เบอล้างๆ มันออกซะก่อน ที่จริงมันก็ มันหลายนะ เฮาก็เลยเอาแต่อ่อนๆ มัน ตัดปลายทิ้ง ก็ได้ประมาณนี้ ไว้ล้าง เรามาเริ่มทำหญ้าหวานผัดน้ำมันหอยกันนะคะ มื้อนี้ละผัดเสิร์ฟเบคอนจ้ะ น้ำมันไม่ต้องเสิร์ฟเลยเพราะว่าเบคอนมันมันอยู่แล้วนี่นะจ๊ะ เบคอนกับกระเทียม เอาลงไปคั่วก่อน เดี๋ยวน้ำมันจากเบคอนมันก็ละออกมาเอง ทำกินง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน Easy Easy Finland <laughs> รอเตาร้อนนิดนึง นี่หญ้าหวานที่เราทำความสะอาดไปแล้วค่ะ ที่เราเด็ดล้างทำความสะอาดไปแล้ว แล้วเราก็หั่นให้มันพอกิน เครื่องปรุงก็ไม่ได้เพลอหลายค่ะ น้ำตาล รสดี ซอสหอยนางรม ขาดเพลอกะจั่งเสิร์ฟเอา ตามชอบ ตอนนี้เบคอนเราก็น้ำมันออกมาแล้วนะคะ คั่วใส่กระเทียมเลยค่ะ เริ่มมีน้ำมันแล้ว ร้อนแล้ว คั่วให้หอมจ้า เบคอนมันจะออกเค็มๆ อยู่แล้ว ต้องเติมเพลอหลาย ร้อนแล้วก็ใส่หญ้าหวานค่ะ ที่ล้างไว้แล้ว เตาเมืองนอกมันมีฟู่ฟู่ฟู่คือเตาเมืองไทย มันมีคือเตาแก๊สกับเตาไฟฟ้า ทำอาหารพวกประเภทผัดนี่สะใจคือเมืองไทย คือเตาแก๊ส เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก รสดีค่ะ ใส่ไปตามชอบ ที่เราอร่อย น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ระวังอย่าให้เค็มเพราะว่าเบคอนมันเค็มอยู่แล้ว มันแห้งๆก็เติมน้ำสุกนิดหน่อย ให้มันได้น้ำแน่ เวลากินกับข้าวมันจะไม่แห้งเกินไป ไฟไม่ได้ใจเลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูจากหญ้าหวาน หญ้าหวานผัดเบคอน แล้วก็หญ้าหวานลวก แซ่บจ้าหวาน มีรสชาติหวาน ซิมให้เบิ่งเลย กรอบ หยิบแล้วเนาะ หญ้าหวานลวกนี่ก็หวานจ้าแซ่บ จิ้มน้ำพริก